ปั๊บ โอเคมาเพื่อนจ๋า สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนจ๋าเมนูวันนี้เพื่อนจ๋า ตำซั่ว ตำซั่ว ข้าวปุ้นกับ ไส้อั่วเพื่อนจ๋ามาเด้อตอนนี้เราอยู่ที่ หลังบ้าน ไกลแต่สูก็สิถึงที่ไหนไม่ถึงอ่ะไกลมาก ไกลเหลือเกิน มาเด้อจ้ามากินนำกัน มามาเพื่อนๆกินกันเด้อ หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว ไส้อั่วซื้อจากตลาดพิบูลเพื่อนจ๋า เมื่อวันก่อนนี้ซื้อมาเมื่อวันก่อนนี้ใส่ตู้เย็นไว้อืมมาทีนี้คำแรกเพื่อนมาเด้อมาเด้อตำซั่วตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสองกว่ากับบ่ายสามเพื่อน จ้ากินเปรี้ยวๆมาจากคำแรกจ้า มาเด้อ อืม อืม แซ่บ โอ้โห อากาศแบบ ชิวๆ อืม ไส้อั่ว ไส้อั่วภาคเหนือ <coughs> ไส้อั่วภาคเหนือ อืม อืม หอม หอมพริก หอมเครื่อง แซ่บ ตำใส่พริกแห้ง แซ่บดากระบาดเนี่ย อืม ชอบกู กะหล่ำ มันจะกิน ไม่ได้แกะเม็ดเลย มาเด้อจ้าแซ่บๆนำกันเด้อ อืม สุดติ่ง โอ้ตำใส่พริกแห้ง ตำซั่วข้าวปุ้นกินกับไส้อั่ว โอ้ย อืม อืม ว้าย เพื่อนจ๋าเผ็ด ยุงกัด ยุงกัด อืม เพื่อนจ๋าไม่ไหวอิ่มละ เหลือห้าชิ้น ต้องขอตา โอเคค่ะเพื่อนจ๋า ไม่ไหวอิ่มแล้วเด้อแสบท้องด้วยเพื่อนจ๋าเหลืออยู่ห้าชิ้นเพื่อนจ๋าโอเค ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเพื่อนจ๋าเจอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดีค่ะ ลาก่อนจ้าเพื่อนจ๋าเผ็ดแล้ว